สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาไฮ่มานา หลังจากข่อยบ่ได้มานาหลายมื้อ เบิ่งนะ ขโมยตะกร้าสบู่เบะใหญ่มาขูดลิ้นอีกแล้วบ่ฮะ มิวกี้ อย่า มา มา แม่เอาไว้ มาลูกมา มา ผูก มีสามก้อนก็เอาไปสามก้อน มันแดด มาพี้ไว้ อย่านะ ดุกดิกก็ได้ ดุกดิกก็ได้ ขี้ดื้อค่ะ ดอกแดก นี่ดุกดิกนะ ดอกแดก เฮ้ย ดอกแดกสุดหล่อ อย่าไปหากวนไก่ลูก พ่อกับแม่เพิ่นจับไก่ผูกไว้เนาะ มันไปเขี่ยผักที่เราปลูกพี่น้องเอ้ย สิเป็นไก่ต่อ ไก่ต่อ ไก่เตี้ย ไก่แจ้อะไรพี่น้อง มันยังลูก มันยัง ดุกดิก อ้อแอ้ คักเท่าใดมา เอามาให้แม่มาสบู่มา นี่เราผูกไว้แล้วก็เอาน้ำเกลือเข้ามาแล้วก็แต่ละโตก็สิมีน้ำตั้งไว้ให้กินเนาะ มีไก่ผู้สองโตพี่น้อง ตัวน่ะ ไก่แม่สองนะ ลูกน้อยมันตัวเดียวนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะหั่นว่าเราปลูกหยังไง ข่อยก็บ่ได้ไปเบิ่งเลยเนาะ หาล่มเรื่องของเรื่องกับบ่าวจอนมาขวัดมันแหละพี่น้อง เพิ่นก็ขวัดผู้เดียวเพิ่นเนาะ สองสามมื้อแล้วก็บ่ได้มานำ เฮาก็สิมาแหละพี่น้อง นี่ข่อยมานำกะมื้อนี้แม่เพิ่นเข้าบ้านกะบ่ได้เข้าบ้านก็มีเวียก ช่วงนี้ก็มีแต่บ่ ยังบ่ค่อยว่าง พ่อกับแม่กันเนาะ มีเวียกตลอด ก็เลยบ่ได้ช่วยบ่าวจอนผักมันนี่ ข่อยเฮาก็สิมาเห็นได้ตั้งแต่บ่าวจอนขวัดมัน มันก็เบิ่งเด้อพี่น้อง กับมิวกี้นอนยังว่าสินั่งพักเนาะ กับมิวกี้นอน เอามาพักอยู่เถียงตัวนี้ เถียงตัวนั้นแหละ ไก่มันน่ะนะพี่น้อง ไก่มันตอด โอ้ บนเพิ่นตากน้อยหนึ่งเนาะ มื้อได้มื้อละลิตรละหน่อยพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียว มื้อใดแม่เพิ่นอยู่ แม่เพิ่นก็ซอยผัก โอ้ ถิ่มสบู่ยายใส่ขี้ดินไปเลย ดีใจ โอ้ย ฮอยเล็บมิวกี้เด้นี่ว่ะ อย่า คันจ้องสิหักลูก โอ้ ซอกซอกเลยพี่น้อง โอเค ปะมิวกี้ลิ้นกับคันจ้องไปก่อน ไปเบิ่งอันนั้นก่อน ผักบุ้งนี่ก็มันเถิงแล้ว มันแตกขะย่อขะแย่น้อยๆแล้วเนาะ เฮาเด็ดกินหลายเถื่อตั้งแต่บ่ทันได้เกี่ยวข้าวพู้นน้อง ดุกดิก เบิ่ง หาไล่แต่ไก่เด้อ นี่มะเขือข่อยเก็บไปหั่น บางหั่นบักหลายหนึ่ง บ่ได้แม่นบักหลายดอก เก็บไปหกเจ็ดหน่วย บัดนี้มันใหญ่อีกเลยพี่น้องนี่ มะเขือนี่บ่หวานส่ำมะเขือโตอันหน่วยขาวๆใหญ่ๆสิหวานกว่า หมากแก่มันนี่ มีอยู่สามหน่วย นี่หน่วยนี่ อันนี้มะเขือน้อยๆ ตัวนี้ มะเขือน้อย อันนี้ กินกับแจ่ว กินกับหยัง กับยำเปาะๆ นี่ หน่วยมันบ่ใหญ่นะ มะเขือนี่หน่วยน้อย สอง เบิ่ง ข่อยเบิ่งมีจักหน่วย สาม สี่ มีสี่ห้าหน่วยแหละพี่น้อง เขือ ห่าน ไปเก็บสบู่ยายไว้ซะก่อน เดี๋ยวจะพาพี่น้องเลาะเบิ่ง ยายว่า โอ้ย สบู่มันจะขี้ดิน มิวกี้และลิ้นนี่เด้อแหละ จะใช้ก้อนหนึ่งเด้อลูก สบู่เด้ สบู่อันหนึ่งเด้ หันหน้ามาดู เออ ในมืออีหล่าค่ะบ่ ไก่นี่จับมันบ่ได้ได้ง่ายเลย ขนาดกลางคืนมันนอนก็ได้ มันลักพี่น้องเอ้ย ไข่ก็ไข่เต็มฮังอะหยา มันก็บ่ค่อยออกเนาะ เวลามันผักแล้วมันเป็นน้ำเน่า จักมันเป็นหยังไก่อันนี้เนาะ ถ่ายอยู่หั่นเด้อลูก แม่มาเบิ่งอันนี้ก่อนเด้อ ไก่เขี่ยแล้วก็มาขวัดพ่อเพิ่นว่า หมามันจะขวัดกินยังโลด หมุ่นเบิดขนาดผักเรา ส่วนมากมีแต่เที่ยวเข้าแต่บ้านโลด บ่ได้อยู่ปลูกหั่นปลูกนี่พอปานใดเนาะ นานหยังนี่ นานดอกไม้แม่เพิ่น อันนี้ก็นานดอกไม้ อุ้ย นานดอกไม้เพิ่นสามสี่นานเพิ่นหว่านดอกไม้ นี่เด้นี่หมาขวัด พ่อเพิ่นบ่ได้จิ้มเอาเม็ดมันโหย ผักบงเพิ่นหว่านโลดเนาะ เพิ่นหว่านคือหว่านข้าวนี่โลด เวลาหดน้ำโลดประจุมกัน แถมหมายังมาขวัดอีกพี่น้องนี่ อันจักเพิ่นปลูกหยังเพิ่นกล้าในสาลีเด้นี่ อ้าว ลูกสาวก็หมุ่นมานำแดดๆ นี่ นี่ก็ขนาดอันดอกไม้แม่เพิ่น สบายดีจ้าป้าลุงลูก อย่าไปมันหกลูก โอ้ย ตากแดดเบิดมื้อวานมื้อนี้ก็อีกเลย ขอยบ่ได้มาลองจักเทื่อ น่าจะสาลีนี่ เห็นต้นหนึ่งโผล่ขึ้นมานี่ หัด มีแต่แนวกัดได้ส่วนมาก แต่ละปีละปลูก พ่อมันได้ปลูกพี่น้อง นี่ยังมีพื้นที่ว่างอยู่ อันนี้หมากแตงนี่ หมูจนขายเลยเนาะ อันนี้เขาก็เริ่มเกิด เกิดมาก็มีแต่แนวกัด คือว่าอะไรแมงกันนะคะพี่น้องกัด อ้า อย่าไปดึงเด้อ คนป่วนก็มา อุ้ย พาเลาะ พาเมื่อกี้มันก็เป็นแดดพี่น้อง นี่หมากถั่วแล้วปลูก เออ อันนี้หมากพริกนี่ อันนี้หมากพริกดอเด้อนี่ พริกดอ พริกแบบว่า 3 เดือนได้เก็บนะ นี่หมากพริกงานเราปลูกอยู่พู้น โพนหลังก้นพายพู้น โพนน้อยๆ ดอก หมากพริกงานมันมักสำหรับปลูกใส่โพน ขุดหัวโพนปลูกใส่พี่น้อง พื้นที่ตรงนี้ก็ยังว่าง ยังปลูกยังเลยนี่ ส่วนผักบั่วเพิ่นปลูกในบ่อนโพนหมากพริกนะหั้นนำ แล้วก็ปลูกอยู่ส่วนนั่นนำเนาะ ผักบั่ว ไปไปไปลูกไป มันแดดไป โอ้ย แหมแหมไป ไปดุกดิกไป เบิ่งมุ้งทำหยังปะ นาง อย่า มันสิหัก อย่า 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 เด้นี่ผักเพิ่นจน โอ้ เมื่อกี้เลาะตากแดด เฮ้ เห็นมังบวบน้อยแล้วช่องหมากพี่น้อง นะหันหมากหนึ่งทีนี้ บวบตัวมันเหลือก็ให้มันแห้งตายไปแล้ว ป้า ผักเสริมเพิ่นปลูกใหม่งามงาม อันนี้เราก้าในผักอีตู่ เขาก็เห็นต้นหนึ่ง กับผักอันข้าวทองมาปลูกใส่กับต้นดอกดาวเรือง โอ้ ลูกสาวก็ตากแดดนำแล้วบัดนี้ ไป โอ้ย นี่ผักบั่ว ตอนเราปลูกใหม่นะหันหา เราปลูกเฮิงแล้วงามแล้วผักบั่ว นี่กำลังบวบยังน้อยแห้งอยู่ตัวนี้ โอ้ หน่วยนี่ พานเปลือกยังกินได้อยู่ตัวนี้ ปิดก่อน ลายมือ พอไปมื้ออื่นมื้อฮือไปแล้วมันแก่เลยพี่น้องเอ้ย ทางในมันบ่ได้แก่เลย อันนี้พานเปลือกมันเอาเนาะ ไปปิดเอาซองหมากนะหันน้ำก็ แก่บ่จักหน่วย หน่วยนี่บ่เอาดอก คือสิแก่หน่วยนี่ค่ะบ่แก่นี่ ผักบั่วอยู่นี่สิหานาน ปะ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  เมือปะ มันแดดปะ หาเล็บหมากบวบ โตมันเรือตายก่อน หอมเปรย์โคตรงามเลยนี่ ใบใหญ่ๆ ปะเมือปะคนน้อยปะ โอ้ย คนน้อยตากแดดเบิดมื้อ วานนี่ก็ตากแดดเบิดมื้อ ห่าน น้ำปะดงมันหลาย เบี้ยหมากพริก มื้อเช้านี่พ่อเพิ่นก็ลกเข้าไปบ้านนำเนาะ กับเบี้ยมะเขือพร้อมพี่น้อง เพิ่นลก อันนี้โตมัน โตเหลือเพิ่นลก พริกอันนี้ก็เบิดแล้วนี่ เพิ่นกล้า ต้นนี้พริกงาน ต้นนี้พริกดอเนาะ นี่ต้นมะเขือพร้อม เอ๊ะ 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 กินบ่มิวกี้ โอ้ย กัดลิ้นเลย
พอดีเหนียว
พอดีเหนียว จ้ามา แม่เพิ่นออกมาแล้วพี่น้อง ไปเฮือนแจก เฮือนแจก ไปโม่แจก แล้วก็จะเอาข้าวต้มให้โคมหนู รจนาก็มามื้อนี้กับน้าบ่าว
นี่
โอ้ย คือท้องห้องอูกว่ะ
บ้านที่ไรที่พอดูเนาะ ของหันกับผู้หนึ่งอีก อันนี้กับผู้หนึ่งอีกนี่ฮะ ใหม่ๆ นี่ฮะ ทำต๊อก ตอนนั้น
คนตายฮะบ่ โอ้ย มากะอย่าเอามานะกี้ อย่ากัดลิ้น มาปั่นมากินหน่อยไว้
มันจะครบงับมือมึงเด้
มันเหนียวเลยข้าวต้ม
เหนียว
ต้มมัดพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง เฮ้ย มันจะงับมือ
แม่เพิ่นมาแล้วไปหาผักมันก่อน
งับผักจริงทุกอย่าง
บัดนี้พี่น้องเอ้ย มันได้หมักเล่นฮะ
งับไปตีนหัน
เอาเรื่องกูเก็บเอาหมักเล่น
งับตีนหัน ตีนหัน เอ้า
เล่นได้สุกแดงอยู่กินกับบ่ทันพี่น้อง หลายหลาย จะเก็บของเมื่อเช้านี่เลยเนาะเว้ย
มาแล้ว จะเก็บเอา
นี่ เก็บเอาเงินหลายๆ โลดบุแรงเจ้าค่ะ
เก็บแล้วโลด
นี่ ดึงอันตัวใดพวงมันสุกกะลิเอาเบิดพวงมัน คำเก็บดึงเอาแต่หน่วยมันแล้วมันอยากแตกเนี่ย คำบ่ดึงถึงขวัญมันนำ กกมันสิตายไปแล้วพี่น้องนี่ เฮานี่ปิด
มันเหนียวเด้อ
นี่ อยู่ในสวนต้นนั้นก็มีอยู่ต้นหนึ่ง เก็บเข้าไปมื้อเช้านี่บักหลายนี่บักเล่น สิไปหาผักมันเลยพี่น้อง ข้อยก็บ่เคยผักมันจักเถื่อเลย เบิ่งๆ ก็จะผักตอน มื้อน่ะโล 4,500 เดี๋ยวนี้โล 4,700 บางหม่องก็โล 4,900 แต่ก็บ่แน่ใจว่าจักบาทเนาะ ข้อยก็บ่ฮู้จักพี่น้อง กับสามตัวตัวบางนี่ก็แห้งใส่ได้ละ นี่ พอให้มันถึกแดดเฮิงๆ กวาดปีนขึ้นมาอีกเนาะ ป้า มันกัดจนเบิดแล้ว มันกินได้ค่ะ มันกิน มาแม่แกะให้มา
บ่
บางๆ โอ้ย พอนี่ค่ะ ทับละหมา
แม่นติ
เออ
ตามแดดมันจะเอาไป
ธรรมดานี่แหละ
นี่ดุกดิก เขาบ่เคยสับจักเทื่อ มีแต่คนบ่เคยปลูกมัน เขาก็สิมาปลูกปีทวิตเนาะ
ทับน้ำก็บ่แห้งไวแต่ว่าสามแดด
มันสิแห้ง โอ้ย
ทำนี่บ่
เออ
มันบ่แห้งกันราคาหนึ่งอีกได้ก็จะซื้อได้ ความสุ่มตามราคาก็จะว่า ราคาตามมาตรฐานความสุ่มของมัน ถ้ามันแห้งก็โลละ 4,000 กว่า
ถ้ามันแห้งก็ เขาเจ้าก็ย้อมแมวนะ บ่เขาจะเอาแห้งเบิด เขาเจ้า
เข้าที่ได้นะ
เสียว
เขาเจ้าตัดคนนี้เขาเจ้า
<laughs> งัวแตกตื่น
มันจะกินน้ำจ๊ะ มันมา
บ่แม่นมันบางโพดหรือมันเบาบ่บ่เกี่ยวดอกเนาะ
เอ้ยโอ้ยแห้งไว้นะพ่อ
มันแห้งไว้ ฮะ
แห้งไว้
มันแห้งยันว่าแห้งไว้หรือมันเบาแห้งมันบางเกินไป <laughs> มันเครื่องพันก็เจ้าทำได้เด้อเนาะ
เครื่องพานมันบางก็เบากว่าอีกได้
บางบ่ โอ้ยมิวกี้เองค่ะ
มันเบากว่าได้
เครื่องพานแห้งนาแล้วพอว่า
เอ้ยนี่
ตัวนาตัวบางพี่น้อง
นี่คือพาน
เครื่องพานหันใด
แล้วมันก็เหี่ยวมันแห้งมันก็เหี่ยวแตกเข้า
มันก็ห้ำเขาเนาะ บางโพดเนาะแบบนั้น
จะทำนี่แล้วมันจะเอานาบนประเทศนาไปเปิดเลย
ก็จะแห้งไวเนาะ
ของกูมันจะทำนี่ทำนี่ งูหากินว่าตัวใหญ่มันอ่ะอุ้ย
อะไร
มันไม่ได้ฝัดมันทำ
ผักมันกับพวกมิวกี้กับลิ้น อุ้ยอันนี้ก็คำมันบ่เน่าก็คล้ายอยู่บางอันก็เรือหัวหนึ่งสองหัวเงาหนึ่ง
นนบางทีที่ผมแห้งมาก
มันเน่าเด้มันเป็นดินทรายเจ็บๆมันบ่คือดินดงแล้วมันบ่ค่อยเน่าปานใด ดินเหล่าดินดงบ่ค่อยเน่าปานใด
ดังบ่เป็นบ่ผลของเพิ่นนี่
เป็นแล้วของเราทั้งเป็นแล้ว ลำน้อยๆแต่หัวใหญ่เด้มันสายพันธุ์นั้น
ของแอวเป็นได้
ของไผ
ของแอวบ่เป็นบ่คืองามอยู่
เป็นแล้วของกระเจ้าแห้งเป็นนะ โอเคพี่น้องพอพรคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สำเนาะแท็กซี่ชาวพหางกวนไก่ถึกวิวไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง